แม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมแม่ก็ไม่ยอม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 
คุณแม่ครับคุณแม่ครับลุกขึ้นมาหน่อยครับผมขอแล้วครับคุณแม่ คุณแม่คุณแม่ทำอะไรครับเนี่ย
อย่ามาหลอกนะว่าไม่มีเงิน
คุณแม่ครับผมไม่มีจริงๆครับ
แกทำงานไม่มีเงินได้ไงเอามาเลยนะทำหน้าที่ลูกเขยที่ดีหน่อยสิ ต้องให้เงินแม่ยายใช้
แต่ผมเพิ่งให้ไปเองนะครับคุณแม่ คุณแม่เข้าใจผมหน่อยเถอะครับ
ฉันไม่เข้าใจ ไหนมาดูสิไม่มีจริงหรือเปล่า
โอ๊ยคุณแม่ คุณแม่ครับ
แม่แม่แม่หยุดนะแม่แม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะพวกหนูต้องเก็บเงินซื้อบ้านสร้างครอบครัวในอนาคตนะคะแม่
เก็บก็ส่วนเก็บให้แม่ก็ส่วนให้แม่ บุญคุณน่ะหัดสะกดบ้าง ทำไมฉันอดทนอุ้มท้องแกมาตั้ง9 เดือนหมดสวยก็เพราะแก เงินแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
แม่
เชอะ
ไม่เป็นไรนะคุณ คนสูงวัยก็คงจะน้อยใจเป็นธรรมดา
แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องน้อยใจหรอกคุณ มันเป็นนิสัยของแม่ลูกหมูล้วนๆ
นะลูกเขยของแม่แม่ขอเงินอีกนะ นะให้เงินแม่นะแม่จะเอาไปเลี้ยงวันเกิดป้าแมวท้ายตลาดแม่อยากได้หน้าว่าเป็นคนใจปั้มให้แม่นะ
ไม่ครับเพราะผมเพิ่งให้ไป ผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอดีๆไม่ให้ใช่ไหม ได้
อ้าวคุณ กลับมาแล้วเหรอ
ครับ
เหนื่อยไหมคะ อาบน้ำอาบท่าก่อนดีกว่าค่ะจะได้สดชื่น
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวลูกหมูลงไปเตรียมกับข้าวก่อนนะคะอาบน้ำเสร็จอย่าลืมลงไปกินนะคะคุณ
ครับคุณแฟน
อะไรกันไม่มีเงินเลยหรือไง บัตรกดเงินอย่างนี้ก็หวานหมูนะสิหวานเจี๊ยบ <laughs> นี่หนู
คะป้า
ป้าอยากกดเงินสดจ้า
หอ ได้สิคะป้า ขอบัตรด้วยค่ะ
จ้า นี่จ้าบัตรนี้ใช้ได้หรือเปล่า
ป้า นี่ป้าเล่นอะไรของป้าเนี่ย บัตรนี้บัตรอะไรหนูยังไม่รู้เลย ป้าต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ๆ
ไม่ใช่นะหนูป้ามาจากลูกเขย
เกิดอะไรขึ้นวาลิน
ก็ป้าคนนี้เขาจะมาขอกดเงินค่ะผู้จัดการ แต่เอาบัตรอะไรมาก็ไม่รู้ สงสัยจะมาก่อกวนการทำงานของพวกเราเฉยๆค่ะ
เฮ้ย
อะไรคะผู้จัดการ ตกใจอะไรคะก็อีกแค่คุณป้าจอมป่วน
คุณวา คุณพูดกับป้าเขาดีๆหน่อย คุณไม่รู้หรอว่านี่คือบัตร VIP ที่สามารถเบิกถอนเงินเท่าไหร่ก็ได้ ออกให้เฉพาะคนระดับ VIP ของประเทศเท่านั้น คุณไม่รู้จักจริงๆหรอคุณวา
ไม่รู้ค่ะ ว่าขอโทษนะคะผู้จัดการ ว่าขอโทษนะคะคุณป้า ก็ บัตรนี้มีคนใช้น้อยนี่คะ
ไม่เป็นไรจ้ะ สรุปว่าป้าเบิกเงินสดได้ใช่ไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม
ได้สิครับคุณป้า คุณป้าจะเบิกเท่าไหร่ครับ
300
ฮะ แค่300เหรอคะคุณป้า
เออ แล้วป้าเบิกได้เท่าไหร่ละจ๊ะ
แล้วแต่คุณป้าเลยค่ะ
งั้นป้าเบิกสัก500,000
ได้ครับคุณป้า
1 ล้าน
ได้ครับ
5 ล้าน
ได้ครับคุณป้า5 ล้านบาทเดี๋ยวผมไปนำมาให้เดี๋ยวนี้ครับ คุณวาลินพาคุณป้าไปนั่งรอก่อน
ค่ะผู้จัดการ เชิญด้านนี้เลยค่ะคุณป้าเชิญค่ะ
นี่ครับป้าเงินสด5 ล้านบาท
ขอบใจนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณป้ายังเอาเงินไปไม่ได้ค่ะต้องกดรหัสบัตรก่อน
เออจ้าจ้า
รหัสผ่านไม่ถูกต้องค่ะลองใส่อีกรอบนะคะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
รอบนี้ก็ยังไม่ผ่านค่ะอีกรอบนะคะ
โอ๊ยทำไมไม่ถูกสักทีละเนี่ย
คุณป้าครับรหัสผิดหมดเลยครับ ตอนนี้บัตรคุณป้าถูกระงับเรียบร้อยแล้วครับ แสดงว่าเจ้าของบัตรตัวจริงไม่ใช่คุณป้า
ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษ
ไปกันไว้
ค่ะ จะไปไหนป้า รู้ไหมเป็นมิจฉาชีพมันเสี่ยงคุกนะป้าป้าไปขโมยบัตรใครเข้ามา
ของลูกป้าของลูกป้าหนูอย่าจับป้าส่งตำรวจเลยนะป้าขอโทรหาลูกก่อน
รีบโทรเลยนะป้าแต่ป้ารู้ไว้เลยนะถ้าป้าผิดลูกป้าก็ช่วยป้าไม่ได้
ลูกหมูรับโทรศัพท์แม่สักทีสิลูก เฮ้ย ลูกหมูรับโทรศัพท์แม่หน่อยสิลูก
ไม่ต้องโทรหาหนูแล้วค่ะคุณแม่ หนูอยู่นี่แล้วค่ะ
ลูกหมูช่วยแม่ด้วยลูกแม่จะโดนจับแล้ว
โทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณเป็นลูกของป้าคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาคือแม่ของฉันเอง
แล้วผมก็เป็นลูกเขยของเขาครับ ส่วนบัตรนั่นมันก็คือของผมครับ
แล้วพวกเราจะเชื่อคุณได้ยังไงล่ะคะว่าบัตรนั่นมันเป็นของคุณจริงๆ
ผมกดรหัสยืนยันได้ครับ
งั้นลองดูครับ
กดรหัสผ่านด้วยค่ะผู้จัดการแสดงว่าคุณผู้ชายคนนี้คือเจ้าของบัตรตัวจริง
ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครหรอครับ ถึงได้ถือบัตรใบนี้ได้
ผมปีเตอร์ พิรัชยะ ชัยนุวรกุล ลูกชายของท่านดร.ดนัยครับ
ท่านดร.ดนัย บุคคลที่รวยที่สุดในประเทศ นี่บัตรครับ
ขอบคุณครับ
ปีเตอร์ที่แท้หนูก็รวยเหรอลูกทำไมต้องโกหกแม่ด้วย ลูกหมู หนูก็รู้เรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่ หนูเป็นคนบอกให้ปีเตอร์โกหกเองค่ะ
ผมต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับ ที่ไม่ได้บอกความจริง
โถ พวกหนูทำแบบนี้กันไปทำไมลูกจะปิดบังกันทำไม
ที่หนูต้องให้แฟนโกหก เพราะว่าหนูรู้นิสัยแม่ไงคะ แม่ชอบใช้เงินฟุ่มเฟือยโดยไร้เหตุผล แล้วตอนนี้ถึงแม่จะรู้แล้วว่าแฟนหนูมีฐานะ หนูก็จะไม่ยอมให้แม่ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายอีกเด็ดขาดค่ะ
อ้าวทำไมล่ะลูกเงินก็มีตั้งเยอะ
ถ้าคุณแม่ยังไม่เลิกนิสัยอย่างนี้ ยังไม่ยอมปรับปรุงตัว หนูกับปีเตอร์จะย้ายไปอยู่เมืองนอกค่ะ
ก็ได้ลูกก็ได้แม่ยอมเปลี่ยนนิสัยก็ได้
รู้ไว้นะครับคุณแม่ อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเอง ก็อย่าเอามาเป็นของตน อย่าปล่อยให้ความโลภครอบงำจนต้องทำในสิ่งที่ผิด ปรับปรุงตัวเองตอนนี้ยังไม่สายนะครับ
จ้าลูกแม่สัญญาแม่จะปรับปรุงตัวแม่ขอโทษจริงๆนะ
ครับคุณแม่
ค่ะ โอ้ ไม่เป็นไรนะ
โอ๊ย
ผมขอโทษนะครับ คุณเป็นอะไรไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณช่วยหาแว่นให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับได้
เจอไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ
โอเคมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ที่เดินไม่ทันมอง
ไม่เป็นไรครับ ผมก็ต้องขอโทษเหมือนกัน ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ของใครอ่ะ หรือว่าจะเป็นของผู้ชายคนเมื่อกี้
ของฉันเองแหละ
มันจะเป็นของคุณได้ยังไงคะ ในเมื่อคุณเพิ่งเดินเข้ามา
ก็ฉันบอกว่าของฉันก็คือของฉันสิ
ไม่ได้นะคะคุณ เอาคืนมาค่ะ ฉันจะเอาไปให้เขาประกาศหาเจ้าของ
นี่เธอพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือยังไง ถ้ามันไม่ใช่ของฉัน แล้วมันจะมาอยู่ในมือฉันได้ยังไง แหม ฉันรู้ทันนะ สภาพอย่างเธอจะเอาหยกนี่ไปขายแลกเงินใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะคุณ มันไม่ใช่ของของฉัน
ก็ดี อ่ะ ฉันให้ค่าเก็บหยก
เก็บเงินของคุณไปเถอะค่ะ แล้วกรุณาเอาของคืนมา
ฉันไม่ให้
คุณเอามา
ฉันบอกว่าฉันไม่ให้
เฮ้ย นี่มันของประจำตระกูล LKT Group นี่ ลาบลอยแต่เช้าเลยเรา
ขอโทษนะคะ เอาของฉันคืนมาค่ะ
ของเธอเหรอ แต่ฉันว่าตอนนี้มันเป็นของฉันนะ
นี่เธออย่ามาชุบมือเปิบนะ เอาคืนมา
ไม่ให้
ฉันบอกให้เอาคืนมา
พอเถอะค่ะ
ไม่ให้
พวกคุณหยุดได้แล้ว นั่นมันไม่ใช่ของของพวกคุณนะคะ ทำไมพวกคุณถึงหน้าตาเฉย จะเอาไปเป็นของตัวเองให้ได้แบบนั้นล่ะคะ อุ๊ย อุ๊ย
ยายแว่น ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ก็อยู่เฉยๆ
ใช่ ไม่ต้องเสนอความคิดเห็นอะไรทั้งนั้น อยู่เงียบๆ
เอาเลขบัญชีมา ฉันชอบหยกชิ้นนี้มาก ฉันขอซื้อต่อ100,000
100,000นี่เธอไปรวยมาจากไหนเนี่ยแล้วมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยวเธอก็รู้จักฉันเองแหละ สรุปจะขายไหม
ขายจริงๆฉันก็ไม่ได้อยากได้หยกนั่นอยู่แล้วแหละ โอนมาเลย
เรียบร้อย ขอบคุณนะ
หูย
คนเรานี่ไม่มีจิตสำนึกกันเลยนะ ของของตัวเองก็ไม่ใช่
วันต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ตอนนี้ท่านประธานติดธุระอยู่ ก็เลยต้องเลื่อนเวลาการเสนองานออกไปก่อน เป็นเวลา3 ชั่วโมงค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณวันหยกรอได้ค่ะ
ฝนรอได้ค่ะ
ฉันก็รอได้ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็ตามสบายเลยนะคะ เราเจอกันที่ห้องประชุมค่ะ
น่าเบื่อ พวกคนใหญ่คนโตนี่มันจริงๆเลยนะ ให้ฉันรออยู่นั่นแหละ
ฉันเพิ่งรู้นะว่าเธอก็มาเสนองานเหมือนกับฉัน ถ้าฉันรู้ฉันไม่ญาติดีตั้งแต่แรกหรอก
อ้าว สวัสดีครับทุกคน พวกคุณเป็นแขกของคุณวันเหรอครับ
ก็แหกตาดูสิ ว่าสวยๆแบบนี้ควรเป็นใคร
ฮ่า ทำไมพนักงานที่นี่หน้าตาซื่อบื้อจัง
สวัสดีนะนาย เจอกันอีกแล้วนะ
เอ้ายายแว่น เธอรู้จักผู้ชายหน้าจืดคนนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรอก เจอกันเมื่อเช้า พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
ผมปีเตอร์นะครับ แล้วพวกคุณล่ะครับ ชื่ออะไร
ฉันชื่อลูกหมูค่ะ
ฉันชื่อคนสวย
ส่วนฉันชื่อคนสวยกว่า นี่ยายแว่น ไม่แน่นะกัมปเทพอาจจะยิงลูกศรใส่พวกเธอสองคนเพราะเห็นว่าดูเหมาะสมกันก็ได้ สานสัมพันธ์กันต่อเถอะจ้าฉันไปละ
ฉันก็ไม่อยู่ เชิญพวกเธอสวีทกันเลยนะ ฮ่าซื่อบื้อขนาดนี้ยังกล้ามาเสนองาน100 ล้านอีก
เป็นอะไรเหรอคุณ ดูคิดเครียดนะ ไม่พอใจที่เขาจับคู่คุณกับผมเหรอ
ไม่ใช่ ทำไมฉันต้องไม่พอใจด้วย นายก็น่ารักดีนี่ ฉันแค่รู้สึกไม่ดีที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ถ้าฉันกล้ากว่านี้ก็คงจะดีสินะ
มีเรื่องอะไรเหรอ บอกผมได้ไหม
นี่เธอ ทำไมดูชิวจังอะไม่กังวลหน่อยเหรอ
นั่นสิคะ ดูคุณมั่นใจว่าจะได้งานนี้มากเลยนะคะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าพวกเธอไม่อยากเสียเวลา ก็กลับบ้านไปก่อนได้นะ คุณวันคะ หยกขอถามอะไรหน่อยค่ะ
ถามอะไรเหรอคะ
ท่านประธานจะต้องมีหยกประจำตระกูลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่คุณหยกไปเอาหยกชิ้นนี้มาจากไหนคะเนี่ย คนที่ถือหยกชิ้นนี้ได้จะต้องเป็นทายาทนะคะ
หอ พอดีหยกเก็บได้นะคะ เลยจะนำมาส่งคืน เพราะคิดว่าเป็นของท่านประธานแน่ๆ
ถ้าท่านประธานรู้ว่าคุณหยกเป็นคนดีขนาดนี้ ท่านคงปฏิเสธงานคุณหยกไม่ลงแน่ๆค่ะ
นี่เธอ ที่เธอมาหลอกซื้อต่อ พอรู้ว่าเป็นของท่านประธานตั้งแต่แรกใช่ไหม ขี้โกง
เธอพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
แบบนี้มันเรียกว่าทำดีหวังผลนะคะคุณ แล้วอีกอย่างคุณก็ไม่ได้เป็นคนเก็บ
ฉันเป็นคนเก็บ แกหุบปากไปเลยนะ
ถ้าท่านประธานมา ฉันจะบอกท่านประธานให้รู้ความจริง
ฉันก็จะบอกเหมือนกัน ฉันไม่ยอมให้เธอได้งานแน่ ยังไงการเสนองาน100 ล้านในครั้งนี้ ก็ต้องเป็นของฉัน
ของฉันต่างหาก
ของฉัน
ของฉัน
ผมไม่รับพวกคุณนั่นแหละครับ
ฉันบอกว่าของฉัน
ไม่ว่าจะเป็นงานจากบริษัทไหน ผมจะรับแค่บริษัทของคุณลูกหมู
ไอ้หน้าจืด แกพูดอะไรของแกฮะ
นั่นสิ แกเมาความรักหรือไงฮะ
คุณฝนคุณหยกทำไมพูดจากับท่านประธานแบบนี้ล่ะคะ ไร้มารยาทมากเลยค่ะ
คุณวันพูดอะไรนะคะ ท่านประธาน
อย่าบอกนะคะ ว่าหมอนี่คือ
คุณปีเตอร์เป็นท่านประธานคนใหม่ของ LKT Group และเป็นผู้พิจารณาการเสนองาน100 ล้านในครั้งนี้ค่ะ
ผู้พิจารณางานของพวกเรา
ทำไมคุณไม่บอกฉันแต่แรกคะว่าคุณเป็นท่านประธาน
ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอกครับ แต่คนที่จะมาทำงานกับผม เข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตผม ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ไม่โลภไม่เห็นแก่ตัวทำดีหวังผลแบบคนพวกนี้ครับ คุณวันครับ
คะท่านประธาน
จัดห้องอาหาร VIP ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมจะคุยงานกับบริษัทคุณลูกหมูที่นั่น
ได้ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับคุณลูกหมู
ขอบคุณค่ะ
คุณหยกครับ ผมขอของผมคืนด้วยนะครับ
ถ้าพวกคุณไม่มีอะไรแล้วเชิญกลับได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
ที่ฉันเสียเงินเป็นแสนแต่กลับไม่ได้งาน นี่เธอโอนเงินมาคืนฉันเลยนะ
ไม่คืนฉันก็ต้องเอาเงินไปชดใช้เจ้านายที่ไม่ได้งานเหมือนกัน
เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่
เชิญครับ
ฉันไม่ยอมหรอกยังไงฉันก็ต้องได้เงินคืนจากเธอ
ไม่รู้ฉันไม่เกี่ยว
เอามาเลยนะ
อย่ามายุ่ง
คุณลูกหมู คุณยังคืนของผมไม่ครบนะครับ คืนมาด้วยครับ
คะ ฉันไม่ได้เอาอะไรของคุณไปนะคะ ไม่มีนะคะ
หัวใจของผมเองครับ คุณเอาไปตั้งแต่ที่เราเดินชนกันแล้วนะ
จะบ้าเหรอคุณเสี่ยวเกิน
<laughs> ผมหยอกเล่นนะครับคลายเครียด
ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้นเหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก